สวัสดีพี่น้องในเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่เราจะได้มีโอกาสใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ซึ่งพระคำที่เราจะนำมาใคร่ครวญในเช้าวันนี้อยู่ในปฐมกาลบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 2 แล้วก็ข้อที่ 5 นะคะ กล่าวไว้ว่า พระยาห์เวห์ตรัสแก่อับรามว่า เจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้า จากญาติพี่น้องของเจ้า จากบ้านบิดาของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรเจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต และเจ้าจะเป็นพระพร อับราฮัมมีอายุ 100 ปี เมื่ออิสอัคบุตรชายเกิดแก่ท่าน จากพระคำที่เราได้อ่านไปข้างต้นนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของอับราฮัม ซึ่งเราจะเห็นว่าอับราฮัมต้องสละ ครอบครัวของเขา ความปลอดภัยของเขา จากญาติพี่น้องของเขา หรือจากบิดาของเขา เพื่อไปยังดินแดนที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ ซึ่งในตอนนั้นอับราฮัมไม่รู้เลยว่าดินแดนที่พระเจ้าสัญญานั้นคือที่ไหน อีกพระสัญญาหนึ่งที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมก็คือ พระเจ้าบอกว่าอับราฮัมจะเป็นชนชาติใหญ่ และจะมีชื่อเสียงใหญ่โต ซึ่งในตอนนั้นอับราฮัมก็มองไม่เห็นเลย เนื่องจากเขาไม่มีลูกชาย ครอบครัวของอับราฮัมต้องประสบกับปัญหาหนึ่งคือการมีบุตรยาก ซึ่งในสมัยนั้นการมีบุตรก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในการที่จะสืบทอดตระกูลต่างๆ แต่ว่าอับราฮัมไม่มี แต่พระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมว่า เมื่ออับราฮัมออกจากดินแดนของเขา พระเจ้าจะให้เขาเป็นชนชาติใหญ่ ผ่านมาเป็นเวลานาน ในข้อที่ 5 บอกว่าเมื่ออับราฮัมอายุ 100 ปี อับราฮัมจึงมีอิสอัค ซึ่งแน่นอนว่าการมีลูกของอับราฮัมคือความปรารถนาในส่วนลึกที่สุดในจิตใจของเขา เป็นเหมือนสิ่งที่เขารอคอย เป็นเหมือนสิ่งที่เขาตั้งใจ ซึ่งในตอนนั้นเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า การที่อับราฮัมออกจากดินแดนนั้น เป็นเพราะว่าอับราฮัมรักพระเจ้าต้องการจะเชื่อฟัง หรือเป็นเพราะว่าอับราฮัมมองเห็นถึงพระสัญญาที่พระเจ้าสัญญาไว้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะเห็นว่าอับราฮัมได้รับการทดสอบที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับครอบครัวของเขา คือการถวายอิสอัค สิ่งที่เป็นหัวใจของอับราฮัมให้แก่พระเจ้า ซึ่งในตอนนั้นอับราฮัมเองก็มองไม่เห็นถึงแผนการของพระเจ้าเช่นกัน แต่พระเจ้าไม่ได้ต้องการที่จะหาคำตอบว่าอับราฮัมรักพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า แต่พระองค์ต้องการที่จะนำอับราฮัมผ่านเตาหลอม เพื่อที่จะให้ความรักที่เขามีต่อพระเจ้านั้นเป็นเหมือนทองคำ พระเจ้าต้องการที่จะให้อับราฮัมมองเห็นว่าพระเจ้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าสิ่งที่พระเจ้าให้นั่นก็คืออิสอัค แต่เมื่อเวลาผ่านไปอับราฮัมได้ผ่านการทดสอบของพระเจ้าและอับราฮัมได้เห็นว่าความรักที่เขามีต่อพระเจ้านั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าอับราฮัมได้รักพระเจ้ามากกว่าอิสอัคที่เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานจริงๆ เราอาจจะไม่ได้ตระหนักว่าอาชีพการงานของเราอาจจะกลายเป็นเหมือนรูปเคารพของเราได้อย่างไร จนกระทั่งเมื่อเราต้องเผชิญกับการพูดความจริง หรือการทำสิ่งที่ถูกต้อง จะส่งผลร้ายแรงต่อการก้าวหน้าทางอาชีพการงานของเรา ในจุดนั้นเราจะเลือกสิ่งไหน พี่น้องคะ เมื่อเราคิดถึงความผิดหวัง หรือปัญหามากมายที่รุมเร้าเราอยู่ ให้เราลองมองใกล้ๆ และเราจะตระหนักได้ว่าสิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือบรรดาอิสอัคที่เกิดในชีวิตของเรานั่นเอง อิสอัคในที่นี้ก็คือสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไป สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากที่สุด เพื่อหวังว่าสิ่งนั้นจะเป็นความสุขและเป็นการเติมเต็มให้กับเรา แต่สุดท้ายเรากลับพบว่ามีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถทำให้เราได้ ในเช้าวันนี้อยากให้เราได้มีโอกาสลดระดับ รูปเคารพในชีวิตของเราให้ต่ำกว่าพระเจ้า แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้หมดไป แต่ในสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่สามารถควบคุมชีวิตของเราได้ ในเช้าวันนี้อยากให้เราได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วยกันนะคะ ให้เราได้นึกถึงว่าอะไรที่เป็นอิสอัคในชีวิตของเรา อาจจะเป็นครอบครัวของเราไหม อาจจะเป็นหน้าที่การงาน อาจจะเป็นลูกของเรา หรืออาจจะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากกว่าพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้า พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่ย้ำเตือนเราว่า ไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้เท่ากับพระองค์ พระเจ้าขอให้เราที่จะแสวงหาความสุขจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงเป็นแหล่งกำลังให้กับเรา มากเหนือกว่าสิ่งที่เราให้ความสำคัญที่เป็นเหมือนรูปเคารพของเรา เช้าวันนี้เราขอรื้อฟื้นความสัมพันธ์ แล้วก็ให้พระองค์ทรงเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา เป็นเหมือนผู้นำในชีวิตของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ